สวัสดีค่ะ Good morning. How are you today? I am good. I am great. I am wonderful. Are you ready? Today is Monday, Tuesday, Wednesday. วันนี้อะไรคะ Wednesday วันพุธนะคะ วันนี้วันพุธที่เท่าไหร่แล้วคะ ยี่สิบสอง กันยายนใช่ไหมคะ ค่ะ เราก็ยังเรียนอยู่ในหน่วยที่ สิบเจ็ด นะคะ สัตว์น่ารักค่ะเด็กๆ สาระที่เราเรียนไปแล้วอะไรบ้างคะ สัตว์ที่ฉันรู้จัก สัตว์แต่ละชนิดแตกต่างกัน มีทั้งสัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์เลี้ยง ใช่ไหมคะ สัตว์บก มีหลายประเภทหลายชนิดแตกต่างกัน แล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะ บางตัวมีปีก บางตัวไม่มีปีก บางตัวมีสองขา บางตัวมีสี่ขา ใช่ไหมคะ บางตัวมีอะไร มีหาง บางตัวก็ไม่มีหางนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนที่จะไปเรียนรู้นะคะ เด็กๆเรามาท่องคำคล้องจองสัตว์เลี้ยงกับคุณครูแอนนะคะ สัตว์เลี้ยง เลี้ยงดูเล่น พูดตามนะคะ ที่ฉันเห็นมีเลี้ยงหมา เลี้ยงนกเสียงแจ้วแจ้ว แล้วเลี้ยงปลา หมาเฝ้าบ้านนะคะ วัวหมูและเป็ดไก่ เลี้ยงเอาไว้เป็นอาหาร โอ้โอ้ขอโทษค่ะครูแอนกดผิดนิดนึงนะ เอ๊ะทำไมมันไปเร็วจังเลย อ่าอ่าอ่าครูแอนนี่น่าโดนตีจริงๆเลยใช่ไหมคะ กลับมาคืนก่อน อย่าเพิ่งไป ได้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 มาแล้ว <laughs> เอาใหม่นะคะ สัตว์เลี้ยงเลี้ยงดูเล่น ที่ฉันเห็นดีเลี้ยงหมา เลี้ยงนกเสียงแจ้วแจ้ว ต่อไป เลี้ยงปลาหมาเฝ้าบ้านค่ะ วัวหมูและเป็ดไก่ เลี้ยงเอาไว้เป็นอาหาร สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งาน มีช้างม้าลาวัวควายอ่ะพูดตามครูแอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำคล้องจองสัตว์เลี้ยง อ่ะหนึ่งสองสามสัตว์เลี้ยงเลี้ยงดูเล่น ที่ฉันเห็นมีเลี้ยงหมา เลี้ยงนกเสียงแจ้วแจ้ว แล้วเลี้ยงปลาหมาเฝ้าบ้าน วัวหมูและเป็ดไก่ เลี้ยงเอาไว้เป็นอาหาร สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งาน มีช้างม้าลาวัวควาย สัตว์เลี้ยงที่เอาไว้เฝ้าบ้านในคำคล้องจองคืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หมานั่นเอง แล้วอะไรเลี้ยงเอาไว้เป็นอาหารมีรูปด้วยนะคะเนี่ย วัว หมู เป็ด ไก่ ใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารและที่อยู่อาศัยที่เราของสัตว์ที่เราจะเรียนในวันนี้ครูแอนมีอะไรมาให้เด็กได้เรียนรู้กันบ้างนะคะ ไปพบกันเลยอ่า วันนี้เราจะเรียนเรื่องอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ เด็กๆเห็นในภาพนี้ไหมคะ ก็จะมีทั้งสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งาน แล้วก็สัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้อะไรคะ เราเรียนไปแล้ว dog อันนี้ล่ะ cow วัว อันนี้ rabbit กระต่าย อันนี้ล่ะ fish ปลา และตัวสีชมพูที่มีสามตัวคืออะไรคะ pig หมู อ่ะ ทีนี้เด็กดูในภาพนี้ มีสัตว์อยู่กี่ชนิดมาช่วยครูแอนนับนะคะ นับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ one two three four five six seven eight nine มีกี่ชนิดคะ กี่ชนิดคะ เก้าชนิดนั่นเองใช่ไหมคะ เก้าชนิดนะคะ ค่ะ ไปดูกัน ตัวแรกสุนัขค่ะ สุนัขนะคะ มีอาหารของเขาก็คืออะไรคะ อาหารเม็ด แล้วก็เนื้อสัตว์ค่ะ อาหารเม็ดแล้วก็เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ข้าวสุนัขกินได้ อาหารเม็ด อาหารกระป๋องที่ทำมาเพื่อสุนัข อ่า สุนัขกินได้นะคะ และที่อยู่อาศัยของสุนัขก็คืออะไรคะ บ้านของสุนัขนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ปลา fish ปลา fish ปลา ปลาอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในน้ำ อยู่ในแหล่งน้ำ บ่อน้ำ สระน้ำ หรืออยู่ในตู้ปลา ถ้าเป็นปลาสวยงาม เขาก็จะเลี้ยงไว้ในตู้ปลาในขวดโหลสวยๆ ใช่ไหมคะ อาหารของปลาก็คืออะไรคะ ก็คือลูกน้ำ ลูกน้ำที่อยู่ในบ่อปลา หรือเศษระตัวไรใบบัวเศษธัญพืช หรือว่าอาหารเม็ดนะคะ ปลาก็มีอาหารที่กินประมาณนี้ ถ้าเป็นปลาเลี้ยง เขาจะอยู่ในตู้ใช่ไหมคะ ก็จะกินตะไคร่น้ำ แล้วก็อาหารที่เราเอาไปให้เขาใช่ไหมคะ อ่า อย่างที่บ้านของน้องอันดาก็มีเลี้ยงปลาใช่ไหมคะ อันดาบอกว่าอ่ะสัตว์ที่อันดารู้จักก็จะมีปลา มีแมวเหมียวเนาะ นี่แหละค่ะ บ้านคุณแอนก็จะมีแบบนี้เหมือนกันเลย เลี้ยงปลาน้อย แต่คุณแอนเลี้ยงในอ่าง อ่ะ ต่อไปนกค่ะ นอโอกอนก นก ภาษาอังกฤษบอกว่า bird ใช่ไหมคะ ค่ะ bird อาหารของนกคืออะไร เมล็ดธัญพืชต่างๆ หนอน แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ค่ะเด็กๆ นกอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อาศัยอยู่บนต้นไม้ และอาศัยอยู่ในกรงที่มนุษย์สร้างขึ้น นกที่จะได้อยู่ในกรงก็คือนกที่เราไปจับมาเพื่อเอามาเลี้ยงใช่ไหมคะ เลี้ยงไว้ให้เขาส่งเสียงให้ความเพลิดเพลินนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรคะ ทะแด กระต่ายค่ะ is a rabbit ใช่ไหมคะ กระต่ายน้อยน่ารักนั่นเอง กระต่ายมีกี่หู สองหูใช่ไหมคะ กระต่ายนะคะ อาหารของกระต่ายก็จะมีแครอทมะละกอแอปเปิลก็คือผลไม้อะค่ะ กระต่ายรับประทานได้ ผักบุ้ง ผักบุ้งยอดผักยอดเล็กๆนะคะ แล้วก็อาหารเม็ดอาหารที่เขาทำผลิตมาเพื่อน้องกระต่ายนะคะ กระต่ายนะคะจะอาศัยอยู่ในป่านะคะ และมนุษย์ก็ไปจับมาเลี้ยงไว้ในกรงแบบนี้นี่แบบนี้นะคะ หรือที่เด็กๆเคยเห็นอยู่ในสวนสัตว์ก็จะมี แต่เขาก็จะไม่ขังแบบขังเดี่ยวเนาะเขาจะขังรวมๆทำให้มีความเหมือนธรรมชาติ เพราะจริงๆแล้วอ่ะเขาอยู่ในป่าแล้วเราไปจับเขามาใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะกระต่ายนะคะ อาหารกับที่อยู่อาศัยของกระต่ายตัวต่อไปไก่ค่ะกุ๊ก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 จิ๊บจิ๊บจิ๊บกระต่ายกระต่ายกระต่ายเอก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 อันนี้ก็คือไก่นะคะ อันนี้พ่อไก่คอกพ่อไก่ อันนี้เฮเอ็นเฮนเฮนแม่ไก่ และอันนี้ chicken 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 ลูกไก่นะคะ อ่าพ่อไก่แม่ไก่ลูกไก่มีครบเลย อันนี้นะคะเป็น ไก่ นะคะ อาหารของไก่มีอะไรบ้างอ่าไก่เขาจะชอบคุ้ยเขี่ยหาอาหารใช่ไหมคะ อาหารที่เขาจะกินก็คือไส้เดือน ที่อยู่ในดินเนาะ สัตว์ตัวเล็กๆแมลงมดตัวเล็กๆที่อยู่ในดินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะข้าวเปลือก ข้าวโพด อาหาร ที่มนุษย์ สั่งทำอัดเม็ดนะคะ ก็จะมีบาง ไก่บางประเภทที่จะต้องกินอาหารเม็ดเท่านั้นนั่นก็คือไก่ที่เขาเอาไปเลี้ยงเพื่อเอามาทำอาหารให้เรา ที่เขาเลี้ยงไก่เนื้อเขาเรียกว่าไก่เนื้อไก่ไข่อย่างนี้นะคะ ต้องกินอาหารที่บำรุงให้ออกไข่เยอะๆ อันนี้จะจะต้องกินอาหารพิเศษพิเศษหน่อยนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงตามธรรมชาติเขาก็จะกิน ไส้เดือนมดแมลงตัวเล็กๆนะคะ เด็กๆที่อยู่อาศัยก็จะอยู่ในสุ่ม อันนี้เรียกว่าสุ่มนะคะทำจากไม้ไผ่ เด็กๆหลายคนอาจจะเคยเห็น แต่เด็กๆหลายคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้จะเป็นสุ่มไก่นะคะ สุ่มไก่จะทำจากไม้ไผ่ หรือตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาก็วิวัฒนาการขึ้นมาใช้ลวดเหล็กนะคะ ในการทำเป็นสุ่มครอบเอาไว้ไม่ให้ไก่ตัวนี้ออกไปไหนนะคะ และบ้านเล้านะคะ ก็จะทำเป็นแบบนี้ทำเป็นโรงเรือนให้เขาอยู่เลยนะคะสำหรับไก่ที่เลี้ยงเนื้อไว้ขายนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรคะ is a duck อู้เป็ดของครูแอนมีสีอะไรคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษบอกว่า yellow yellow นะคะอ่าปอเอะดอเป็ด ปอเอะดอเป็ด เป็ด เป็ดนะคะเขาก็จะกินลูกปลาตัวเล็กๆที่อยู่ในน้ำเพราะเป็ดเขาว่ายน้ำได้เขาก็จะเอาหัวมุดลงไปเด็กๆหลายคนเคยเห็นไหมแล้วเขาก็จะบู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  หา อาหารค่ะ และเขาก็กินเมล็ดข้าวค่ะกินข้าวกินรำนะคะ เหมือนคล้ายๆกันกับไก่อะค่ะกินได้เหมือนไก่นะคะเป็ดก็จะอยู่ในเล้าในบ้านแบบนี้ค่ะเหมือนกันเลยบางคนเขาก็จะทำเป็น รั้วรอบให้อยู่แบบแบบ แบบไม่แออัดนะคะอยู่แบบปลอดโปร่งอยู่แบบสบายๆแต่จะต้องมีที่ครอบไม่ให้เขาออกไปไหนนะคะ ต่อไปหมูหมูภาษาอังกฤษบอกว่า pig เพออีก pig อีก pig pig หมูนะคะหมูนะคะก็จะกินอาหารหลากหลายเลยค่ะ ผักทุกชนิดผลไม้ก็กินได้ข้าวรำนะคะหมู อาหารเม็ดอะไรอย่างนี้นะคะเขาจะอาศัยอยู่ในคอก เขาจะทำเป็นคอกแล้วก็จะต้องมีน้ำให้เขาด้วยนะเพราะหมูเนี่ยจะต้องมีน้ำให้เขาได้รับความชุ่มฉ่ำเขาจะร้อนมากๆไม่ได้เขาจะตายเลยนะคะหมูเนี่ย นะคะ ต่อไป แล้ว สัตว์นะคะที่ครูแอน สอนมาเมื่อกี้นี้ ทั้งอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะ อ่ามีอะไรบ้างเอาทบทวนอีกก่อนจะไปทบทวนตรงนั้นนะคะ ตัวแรกเลยสุนัขอาศัยอยู่ที่บ้านสุนัขนะคะปลาอยู่ในตู้ปลาหรือแหล่งน้ำนกอยู่ในกรงนกหรือบนต้นไม้นะคะกระต่ายอยู่ในอะไรคะ กรงหรือในป่าอ่าไก่อยู่ในเล้าในสุ่มใน รังนะคะเป็ดอยู่ในเล้าอยู่ในบ้านของเขานะคะมันจะเป็นโรงเรือนเนาะ หมูอยู่ในคอกนะคะและ วันนี้ครูแอนก็จะสรุปให้เด็กๆค่ะเด็กๆดูค่ะสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเล้ามีอะไรบ้าง อ่าดูภาพ อะไรคะไก่มีอะไรอีกคะ เป็ดอะไรอีกหมูอ่านี่อยู่ในเล้านะคะต่อไป อาศัยอยู่ในกรงมีอะไรบ้าง มีนก มีกระต่ายมีแมวมีสุนัขนะคะอันนี้อยู่ในกรงอยู่ในบ้านนะคะ ต่อไปอยู่ในน้ำมีอะไรคะเนี่ยครูแอนเอามาให้ดูเนี่ยปลานอกจากปลามีอะไรอีก มีอะไรอีกคะปลาหมึกกุ้งใช่ไหมคะแต่ครูแอนเอาภาพมาให้เด็กดูก็แค่ปลานะคะ อ่าค่ะจบไปแล้วค่ะ ทีนี้วันนี้ครูแอนก็มีกิจกรรมนะคะ การเรียนรู้ทักษะคณิตศาสตร์หน้ายี่สิบนะคะ ในเล่มสีเหลืองนะคะ เล่มนี้นะคะ เล่มสีเหลืองเดี๋ยวนะครูแอนเปิดให้ดู เดี๋ยวจะหาหน้าเล่มไม่เจอ เล่มสีเหลืองนี้นะคะเด็กๆเปิดไปที่หน้ายี่สิบค่ะ เป็นภาพสัตว์ใช่ไหมคะ มีปูกุ้ง เห็นไหม ปูกุ้งเป็ด แมลงปอผีเสื้อกระต่ายแล้วก็กระรอกนะคะ เขาบอกว่าการเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ กิจกรรมวันนี้ให้เด็กๆนะคะ ทำอะไรคะ ให้เด็กๆค่ะ นับภาพ แล้วเปรียบเทียบจำนวน เด็กๆอาจจะลืมก็ให้เด็กเขียนเอาไว้ อย่างเช่นปูมีหนึ่งสองสามสี่ห้าเขียนเลขห้าเอาไว้ค่ะ เขียนเอาไว้ข้างตัวปู เพราะว่ามันมีพื้นที่อยู่ใช่ไหม อ่า เด็กๆก็จะได้ตัวเลขด้วย เพราะว่าครูแอนกลัวเด็กๆจะลืมเนาะ ให้ทำแบบนี้ไปเลย ต่อไปกุ้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อู้ ห้าเท่ากัน ห้ากับห้าเท่ากันไหม เท่ากันเติมเครื่องหมายอะไร มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับคะ ค่ะ ใช่แล้ว เท่ากับขีด ขีด อ่า เด็กๆต้องรู้มากกว่า อันไหนมากกว่า อันไหนน้อยกว่า อันไหนเท่ากัน เด็กๆต้องทราบนะคะ เพราะว่าเราเป็นอนุบาลสองแล้ว ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ตรงนี้ แสดงว่าเด็กๆ เก่งยังคะ ใช่ค่ะ ยังไม่เก่งนะคะ เด็กๆต้อง พยายาม และก็ให้คุณแม่สอนแค่หนึ่งข้อ ที่เหลือเราต้องฝึกทำเอง แล้วให้คุณแม่มาตรวจนะคะ ว่าถูกหรือผิด แล้วเราคอยทำอะไรคะ แก้ไขค่ะ ครูแอนไม่ว่า แต่ขอให้เด็กได้ฝึกทำเองด้วย เพื่อที่เด็กๆจะได้รู้นะคะ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็กๆนับได้สี่ เด็กๆเขียนสี่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เด็กๆนับได้หก เขียนหก นะคะ สี่มากกว่าหรือน้อยกว่าหก หรือว่าเท่ากับ สมมุติว่าเด็กๆตอบผิด เด็กๆบอกว่าสี่มากกว่าหก อ่ะ คุณแม่มาตรวจปุ๊บ คุณแม่ก็จะอธิบายเด็กๆได้ว่า อันนี้มันผิดเพราะอะไรนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ทำเองแล้วทำได้ถูกหมด หนูเป็นเด็กที่น่ารักและก็เก่งที่สุดเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ กิจกรรมของครูแอน ก็ให้เด็กทำหน้ายี่สิบนะคะ แล้วทำอะไรด้วยคะ เขียนชื่อและระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าลืมทุกครั้งที่ทำกิจกรรมเราจะต้องเขียนชื่อชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง Kindergarten two slash one นะคะ อ่า ค่ะ จบไปแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าคุณค่าพระวรสารในวันนี้พูดถึงเรื่องอะไรค่ะ พูดถึงเรื่องอะไรคะ ความรัก ความเมตตานะคะ ความรักความเมตตา สัตว์เลี้ยงที่เรา มีอยู่นะคะ สัตว์ทุกชนิด ต้องการความรักค่ะ ต้องการความเมตตาเอาใจใส่ใช่ไหมคะ เหมือนพวกเรานี่แหละค่ะ เราเราไหนใครไม่ไม่อยากให้คนมารัก ไม่อยากให้พ่อแม่รักมีไหม ไม่มีใช่ไหมคะ ทุกคนอยากให้คนอื่นรักเราดูแลเราใช่ไหมคะ เหมือนกันสัตว์เขาก็ต้องการแบบนั้นค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะได้ เอ่อมีอยากได้สัตว์เลี้ยงหรือมีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้าน เราจะต้องดูแลเขารักเขานะคะ แล้วก็ศึกษาให้ดีว่า เขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไรนะคะ เพราะนั่นคือการใส่ใจใช่ไหมคะ ว่าอ่าอย่างเช่น ออสุนัขเนี่ยเออขอโทษค่ะ อย่างเช่นแมวเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำนะ แต่เด็กๆจับเขาโยนลงน้ำอย่างเงี้ยอาบน้ำแบบจับโยนลงเงี้ย เด็กๆว่าเขาจะชอบไหมคะ เขาไม่ชอบแล้วเขาก็จะกลัวด้วยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ นะอย่างปลาปลาที่เราเลี้ยงไว้ใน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 โถในอ่างอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเด็กไม่เติมน้ำไม่ดูแลไม่ไม่ดูเปลี่ยนน้ำเขาเลย แล้วปล่อยให้น้ำเน่าๆเด็กๆว่าเขาจะอยู่ได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะไม่ได้ เขาจะต้องมีความเขาต้องการความรักความใส่ใจจากเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องดูแลเขาด้วยนะคะค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะในเรื่อง อาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ วันนี้ครูแอนก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันในวันพฤหัสนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ Bye see you see you bye bye.